ชั่วโมงเล่านิทานวันนี้ ผมจะมาเล่าถึงตัวประหลาดจาก classic horror film จาก Universal Monster ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ทุกคนคงจะเห็นจากปกคลิปกันแล้ว เขาเป็นปีศาจแห่งหนองน้ำที่ดุร้าย แต่ดันไปมีความรู้สึก รักกับมนุษย์ มันถือเป็นต้นแบบของสัตว์ประหลาดใต้น้ำของวงการภาพยนตร์เลยด้วย ไม่ต้องพูดอะไรกันมากครับ มาฟังกันเลยดีกว่ากับ Universal Monster The Gill-man Creature from the Black Lagoon ถ้าให้พูดถึง Universal Monster ทุกคนคงจะนึกถึงมัมมี่ แฟรงเกนสไตน์ มนุษย์ล่องหน ไม่ก็แดคูล่าใช่ไหมครับ แต่สำหรับตัวที่ผมสนใจมากที่สุด กลับไม่ใช่พวกนั้นเลย แต่เป็น The Creature หรือ The Gill-man มันเป็นสิ่งมีชีวิตครึ่งบกครึ่งน้ำที่เด่นมากใน Universal Monster จากภาพยนตร์สุดคลาสสิกในยุคขาวดำ เรื่อง Creature from the Black Lagoon ปี 1954 ครับ และก็มีภาคต่ออีก 2 ภาค อย่าง Revenge of the Creature ปี 1955 และ The Creature Walks Among Us 1956 มันเป็นหนึ่งในอสูรกายที่มีความเป็นเอกลักษณ์มาก จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของอสูรใต้น้ำในวงการหนังสยองขวัญมากมายครับ เราสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่า Gill-man เป็นต้นแบบของสัตว์ประหลาดใต้น้ำแล้วอย่างหนึ่งคือ Gill-man น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวเดียวเลยมั้งใน Universal Monster ที่เป็นสัตว์น้ำและสำหรับผมอะไรที่อยู่ในน้ำมันน่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งที่อยู่บนบกซะอีกนะครับ แถม Gill-man มันไม่ได้จำกัดแค่ในน้ำเท่านั้น บนบกมันก็เดินขึ้นมาล่าได้ด้วย แค่ในน้ำมันจะโหดยิ่งกว่าเดิมก็เท่านั้น Gill-man มีลักษณะคล้ายมนุษย์นะครับ มีส่วนสูงประมาณ 190 เซนติเมตร มีมือและเท้าที่เป็นผังผืด และมีเกล็ดปกคลุมทั่วตัวทำให้มันสามารถว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็ว และเงียบเชียบ สามารถตามเหยื่อได้อย่างรวดเร็ว และยากต่อการสังเกตเห็น Gill-man มีผิวสีเขียวเข้ม ที่ช่วยให้สามารถพรางตัวไปกับสภาพแวดล้อมในน้ำได้ ดวงตาของมันใหญ่และกลมทำให้มันดูน่าสะพรึงกลัวเมื่อมองผ่านน้ำซึ่งเป็นการสร้างบรรยากาศที่น่ากังวลและลึกลับต่อสิ่งที่เราไม่รู้จักภายในน้ำครับ Gill-man เป็นสัตว์ประหลาดที่มีความสามารถในการดำรงชีวิตที่ได้ทั้งในบกและบนน้ำมันสามารถหายใจได้ด้วยน้ำและอากาศครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ว่ายังไงก็ตาม น้ำถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมันมากกว่าอากาศบนบก เพราะมันมีช็อตหนึ่งครับในหนัง ที่ Gill-man เดินอยู่บนบก แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นลมฟุบลงไปกับพื้น ด้วยท่าทีที่ขาดอากาศหายใจ มือของมันนั้นนอกจากจะมีผังผืดขนาดใหญ่แล้ว ยังมาพร้อมกับกรงเล็บที่แหลมคม ไว้จับและฉีกกระชากเหยื่อ ผิวหนังของ Gill-man เป็นเกล็ดที่แข็งแกร่งมาก ซึ่งเมื่อรวมกับความสามารถในการฟื้นฟูบาดแผลอย่างรวดเร็วทำให้ Gill-man นั้นสามารถเอาชีวิตรอดจากบาดแผลที่ทำให้มนุษย์เสียชีวิตได้ เช่นแผลจากกระสุนปืนและก็แผลไฟไหม้ แต่อะไรที่มากไปก็สามารถฆ่ามันให้ตายได้เหมือนกัน นอกจากนี้มันยังมีความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ จึงทำให้ Gill-man กลายเป็นผู้ล่าที่น่ากลัว โดยเฉพาะเมื่อคุณเข้าไปในอาณาเขตของมันครับ มันจะออกล่าด้วยความดุร้ายดังสัตว์ป่ากระหายเลือดเลยทีเดียว คือเนื้อหาที่ผมจะพูดถึง Gill-man เอามาจากหนังไตรภาค 3 ชุดแรกนะครับ จาก Creature from the Black Lagoon ปี 1954 ครับ มันเป็นหนังเรื่องแรกที่เปิดตัว Gill-man ถ้าใครที่จะหาดูก็ข้ามไปได้เลยนะ แต่ผมว่ามาฟังผมเถอะ หนังน่าจะดูยากกว่า เรื่องของ Gill-man มันเริ่มที่ดร.คาร์ลไมอา นักบรรพชีวินวิทยา ได้ไปขุดค้นพบฟอสซิลมือขนาดใหญ่ของสิ่งมีชีวิตประหลาด ที่มีทรงแบบมนุษย์ แต่นิ้วมือเป็นผังผืดเหมือนสัตว์น้ำในพื้นที่ลึกสุดของป่าอเมซอน ด้วยความตื่นเต้น เขารีบเดินทางกลับไปสถาบันวิจัยเพื่อจัดทีมสำรวจที่นำโดยเดวิดรีดและนักชีววิทยาทางทะเล เคร ลอเรส เพื่อสำรวจแหล่งที่มาของฟอสซิล ซึ่งนำพวกเขาไปยังหนองน้ำลึกลับที่เรียกว่าแบล็กลากูนที่ที่ Gill-man อาศัยอยู่ ซึ่งแน่นอนครับ พวกนักวิทย์ได้เดินทางและสำรวจในพื้นที่ทั้งหมดของแบล็กลากูน แล้วก็ได้เจอกับ Gill-man เข้า แต่พวกเขาก็หนีรอดมาได้ในครั้งแรก และก็ได้มาวิเคราะห์ถึงเจ้าสัตว์ประหลาดที่พวกเขาได้พบ จึงเชื่อกันว่าเจ้าตัวประหลาดในน้ำนั้น มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนามาจากยุคดึกดำบรรพ์มีทั้งเหงือกและปอดที่ทำให้มันหายใจได้ทั้งในบกและบนน้ำ มันมีพละกำลังมหาศาลและสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดที่สูงมาก เมื่อพบกับการบุกรุกของพวกเขา มันจึงพยายามจะต่อสู้เพื่อปกป้องอาณาเขตของมัน และนั่นทำให้พวกเขากลายเป็นเหยื่อที่จะถูกเจ้าสัตว์ประหลาดใต้น้ำนี้ตามล่า แต่ Gill-man ของเราก็ไม่ได้ดุร้ายสักทีเดียวครับ เพราะมันดันถูกดึงดูดโดยความงดงามของเค ซึ่งทำให้มันนั้นหลงไหล และพยายามจะลักพาตัวเธอหลายครั้ง แม้จะถูกทีมสำรวจยิงด้วยปืน และก็ใช้ไฟเผา มันก็สามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว แถมยังได้ลากทีมสำรวจไปลงนรกได้หลายคน แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องหนีไป เนื่องจากอาการบาดเจ็บจากลูกปืนอย่างรุนแรงในตอนท้ายที่ถูกยิงกระหน่ำใส่มัน ทำให้ Gill-man นั้นต้องถอยหนีจากที่พักของมัน และจมลงสู่หนองน้ำอย่างโดดเดี่ยว ในภาคต่อ Revenge of the Creature ปี 1955 Gill-man ที่อยู่อย่างสงบในป่าอเมซอน หลังจากที่ทีมนักสำรวจทีมแรกได้จากไปแล้ว ก็ได้มีกลุ่มนักล่า มาจับตัวมันไป แล้วนำมันไปจัดแสดงที่ฟลอริดา และเพื่อเป็นตัวทดลองทางวิทยาศาสตร์ Gill-man ถูกจับขังในถังน้ำขนาดใหญ่ และถูกศึกษาภายใต้การดูแลของดร.เครฟฟอร์กูสัน และเฮเลนรอฟ นักวิทย์หญิงที่เข้ามาศึกษาพฤติกรรมของมัน ระหว่างที่ถูกขังที่นี่ Gill-man นั้นทรมานมากครับ กับการถูกขังและการทดลองนู่นนี่สารพัด มันกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้าย และกระหายอิสรภาพยิ่งกว่าเก่า แต่ตัวมันนั้นก็เริ่มจะสนใจในตัวเฮเลน และแสดงพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงความหลงใหลในตัวเธออย่างมาก คล้ายกับความรู้สึกที่มันมีต่อเครในภาคแรก แล้วในที่สุด Gill-man ก็สามารถหลบหนีออกมาได้ และไปสร้างความโกลาหลในที่จัดแสดงสัตว์น้ำต่อ แต่แล้วมันก็ถูกตามล่าอย่างหนักครับ ด้วยในตอนท้าย Gill-man ได้แพ้ และจมลงสู่น้ำอีกครั้ง อันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะครับ The Creature ภาค 2 นี้ มันทำให้ผมนึกถึง The Amphibian Man จาก The Shape of Water ยังไงไม่รู้นะ ที่เป็นเรื่องของหญิงใบ้คนหนึ่ง ที่ทำงานอยู่ในศูนย์ทดลองของรัฐบาล แล้วไปรักกับมนุษย์ปลา จนกลายเป็นหนังรักแบบแปลกๆ ที่ผมชอบที่สุดเลย แล้วในภาคสุดท้าย The Creature Walks Among Us ปี 1956 Gill-man ได้ถูกจับอีกครั้งครับ แต่คราวนี้กลุ่มนักวิทย์ที่นำโดยวิลเลียมบอลตัน ผู้ที่มีความหลงใหลในการศึกษาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต พวกเขาดันมีเป้าหมายที่จะทดลองการปรับตัวของเจ้า Gill-man เพื่อศึกษาวิวัฒนาการของมัน อุบัติเหตุหนึ่งก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเหงือกของมันถูกทำลายจากเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างรุนแรง Gill-man จึงต้องอาศัยปอดที่ยังไม่ถูกใช้งานของมัน มาใช้ในการหายใจบนบก มันจึงถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิต ที่จำเป็นจะต้องหายใจด้วยปอด ไม่ใช่ด้วยเหงือกอีกต่อไปทำให้มันไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตในน้ำได้อีก หลังจากนั้นดร.บอตันพยายามที่จะให้ Gill-man เรียนรู้การปรับตัวกับชีวิตบนบกครับ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้มันนั้นรู้สึกขัดแย้งในตัวเอง มันสับสนและทรมานจากการสูญเสียธรรมชาติและสัญชาตญาณของตนเองไป ในขณะที่มันเผชิญหน้ากับการถูกกลั่นแกล้งจากมนุษย์ และพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการจับกุมอีกครั้ง Gill-man ตัดสินใจหนีออกจากการควบคุมของพวกนักวิทยาศาสตร์ มันได้เดินไปที่ทะเล มองออกไปสู่มหาสมุทรที่มันเคยเรียกว่าบ้าน แต่ด้วยสภาพที่ไม่สามารถหายใจใต้น้ำได้อีกต่อไป มันจึงเลือกที่จะเดินลงไปในทะเล ด้วยความโศกเศร้า เพื่อหลีกหนีจากโลกของมนุษย์ ไอเดียการสร้างสรรค์ของ Gill-man มันมาจากโปรดิวเซอร์วิลเลียมอแลนในปี 1941 ตอนที่เขาไปร่วมงานเลี้ยงในระหว่างการถ่ายทำหนัง Citizen Kane ของออร์สัน วอเรส ซึ่งตัวของอแลนก็ได้แสดงในหนังด้วย ในงานเลี้ยงเขาได้มีโอกาสพูดคุยกับช่างภาพชาวเม็กซิกันคนหนึ่งครับที่ชื่อว่ากราเบียนฟิกราวเขาได้เล่าเรื่องหนึ่งให้อแลนฟังครับ มันเกี่ยวกับตำนานของเผ่าพันธุ์ที่มีรูปร่างเป็นสัตว์น้ำแต่เป็นครึ่งปลาครึ่งมนุษย์ มันอาศัยอยู่ในแม่น้ำอเมซอนครับ ฟิกราวได้พูดถึงเพื่อนของเขาที่ได้หายตัวไปในอเมซอนระหว่างการถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับเผ่าแปลกๆว่าจะมีคนที่มีลักษณะเหมือนปลาอยู่ที่นั่น จากนั้นอแลนจึงได้เขียนบันทึกเรื่องราวที่มีชื่อว่า The Sea Monster ขึ้นมาในอีก 10 ปีหลังจากนั้นครับ โดยใช้ Beauty and the Beast ฉบับงานเขียนปี 1740 เป็นแรงบันดาลใจ จนในเดือนธันวาคมปี 1952 มอริสซิมได้นำแนวคิดนี้มาขยายเป็นเรื่องราว แล้วต่อมาแฮร์รี่ เอสเซ็กและอาร์เธอร์ รอสก็ได้นำบทนี้มาเขียนใหม่เป็นฉบับที่สมบูรณ์ในชื่อ The Black Lagoon และได้เจค อโนนมากำกับหนังเรื่องนี้ จนกลายมาเป็น Creature from the Black Lagoon หนังสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่ทุกคนได้รู้จักกัน ส่วนในเรื่องของการออกแบบ Gill-man นะครับมามีอยู่หลายรูปแบบเลย อย่างของอเลนเนี่ยเขาจินตนาการว่า Gill-man ต้องเป็นอสูรที่น่าเศร้าและมีความสวยงาม และรูปร่างของมันจะต้องมีลักษณะคล้ายกับวิวัฒนาการทางน้ำของมนุษย์ อเลนได้บอกว่ามันยังต้องทำให้ทุกคนกลัว แต่เพราะความเป็นมนุษย์ของมันไม่ใช่สิ่งอื่น ในตอนแรกนะครับการออกแบบ Gill-man มีแนวคิดที่จะเอารูปทรงที่เรียบหรูคล้ายปลาไหลซึ่งไม่มีปุ่มและเหงือกมาเท่ากับเวอร์ชันในหนัง Gill-man ได้รับการอนุมัติจนเป็นแบบที่เราเห็นกันโดยฝีมือการออกแบบของนักออกแบบมิลลิเซนแพทริกอดีตนักวาดภาพประกอบของดิสนีย์ แต่ว่าเธอกลับถูกลดความสำคัญลงโดยช่างแต่งหน้าบัตเวสมอร์ผู้ซึ่งได้รับเครดิตเพียงคนเดียวเลยครับในการสร้างสรรค์ Gill-man นานถึง 50 ปี ให้เดานะครับคงเพราะว่าแพทริกเป็นผู้หญิงนั่นแหละ และเราคงต้องขอบคุณลิคูบราวนิงและเบนแชปแมนด้วย ที่ได้แสดงเป็นปีศาจรูปร่างมนุษย์ในน้ำได้อย่างสมจริงและดูมีมิติมาก ใช่แล้วมันมีนักแสดง2คนครับที่เล่นเป็น Gill-man โดยแชปแมนจะเป็นคนที่แสดง Gill-man บนบกส่วนบราวนิงจะแสดงใต้น้ำ ซึ่งในช่วงเวลาถ่ายทำนะครับแชปแมนได้บอกว่าทางสตูดิโอน่ะไม่ต้องการให้ผู้คนนั้นรู้ว่า Gill-man เป็นผู้ชายที่สวมชุดทำให้เขาทั้งสองนั้นแทบจะถอดชุดออกไม่ได้เลย และด้วยความที่ชุดสมัยนั้นมันทำมาจากยางลาเท็กซ์ทำให้แชปแมนไม่สามารถนั่งลงได้ด้วยดังนั้นในช่วงพักการถ่ายทำเขาจะต้องพักผ่อนในทะเลสาบหลังสตูดิโอเพื่อไม่ให้ร้อนเกินไป และในส่วนตัวผมเลยนะ ผมชอบการแสดงของบราวนิงในใต้น้ำมากๆ มันดูเป็นสัตว์ประหลาดดีอะครับ คือถ้าพูดถึงยุคที่โลกยังไม่มีสื่อบันเทิง หรือสัตว์ประหลาดให้ดูๆกันมากเท่าตอนนี้ ก็ถือว่าการแสดงของบราวนิงนี่แหละ คือสัตว์ประหลาดใต้น้ำร่างมนุษย์จริง ๆ เขามีวิธีว่ายที่ดูแปลกมากๆ และยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ภายในด้วย แล้วในระหว่างการถ่ายทำนะครับ มีรายงานว่าบราวนิงนั้นสามารถกลั้นหายใจได้นานถึง 4 นาทีในแต่ละครั้ง ยิ่งเหมือนสัตว์น้ำเข้าไปอีก โดยเฉพาะฉากที่กล้องแช่ไปที่เขานานๆนะครับ ยิ่งทำให้เราสงสัยเลยว่าเขาอยู่ในน้ำนานขนาดนั้นได้ยังไง แล้วเมื่อรวมสองการแสดงเข้าด้วยกันนะครับ มันส่งผลให้ Gill-man เป็นสัตว์ประหลาดที่แฝงความเป็นมนุษย์อยู่ภายในทำให้มันเป็นตัวละครที่มีมิติมากๆ ชวนให้น่าติดตามเสมอที่มันเข้ามาในฉาก และก่อนไปกันก็ขอช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดี